สวัสดีค่ะมาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเวลาหนึ่งปีผ่านไปชั่วพริบตาแต่เซียววาไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดๆเหมือนกับว่าพลังแห่งกาลเวลานั้นไม่มีผลอะไรต่อเขาดวงตาของพระเจ้าชั่วพริบตาหดเล็กลงขณะที่เธอมองไปที่เซียววามือของอีกฝ่ายค่อยๆยกขึ้นมาด้วยนิ้วทั้งห้าที่กางออกพลังของแม่น้ำแห่งกาลเวลาไหลที่ย้อนกลับก็ปรากฏขึ้นมาภายใต้มือของเขา มันถูกปล่อยกลับไปหาพระเจ้าชั่วพริบตา พระเจ้าชั่วพริบตาตกอยู่ในแม่น้ำแห่งกาลเวลาที่ไหลย้อนกลับ ร่างกายของเธอได้รับผลกระทบจากกาลเวลาและเริ่มจะดูแก่ลงอย่างรวดเร็ว โอ้ my god เขาเป็นใครกันอะไม่เพียงแค่เขาไม่ได้รับผลจากพลังกาลเวลาของพระเจ้าชั่วพริบตา เขายังใช้พลังกาลเวลาโจมตีกลับไปได้อีกด้วย ทั้งจักรวาลตกใจเมื่อเห็นว่าเทพสปิริตขั้น Annihilation ที่ทรงพลังนั้นถูกไล่ต้อนโดยสิ่งมีชีวิตจากจักรวาลแบบนั้น มันเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อขณะเดียวกันสิ่งมีชีวิตจากโบราณกาลที่รู้เกี่ยวกับเรื่องของเซเครตนั้นก็ตกใจจนอ้าปากค้าง พวกเขาร้องตะโกนออกมา นี่มันพลังกาลเวลาของร่างกายศักดิ์สิทธิ์ คนที่อยู่ภายในชุดเกราะนั่นคือผู้นำเซเครตชินซิวอย่างนั้นเหรอ พระเจ้าชั่วพริบตาหยุดการเคลื่อนไหวย้อนกลับของกาลเวลาเอาไว้ไม่ได้ ใบหน้าของเธอดูซีดเผือด ในตอนที่เธอตัดสินใจจะใช้ชั่วพริบตาไร้สิ้นสุดประตูของจีโนฮอลก็เปิดออกอีกครั้งและมีใครบางคนเดินออกมา พระเจ้าชั่วพริบตา เจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา เจ้าควรปล่อยเขามาให้ข้า ข้าจะเป็นคนจัดการเกี่ยวกับเรื่องของเซเครตเอง ชินลานออกมาจากจีโนฮอลและพร้อมกับเปลวเพลิงสีฟ้าที่ลุกโชน ร่างกายของเขาดูเหมือนกับคริสตัลสีดำที่ตกผนึก เขาปลดปล่อยออร่าที่ทรงพลังและแปลกประหลาดออกมา เมื่อเห็นชินหลานพระเจ้าชั่วพริบตาก็ขมวดคิ้ว เธอถอยกลับเข้าไปที่ประตูของจีโนฮอลแต่เธอไม่ได้เข้าไปข้างใน เธอรอดูการต่อสู้ ไม่สำคัญว่าเจ้าจะใช่ชินซิลตัวจริงหรือไม่ วันนี้เจ้าต้องตายด้วยมือของข้า โลกใบนี้มีชินหลานเพียงคนเดียวก็พอแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีชินซิล พวกเราไม่จำเป็นต้องมีทายาทของเซเคต เซเคตควรจะล่มสลายไปนานแล้ว ชินหลานพูดด้วยรอยยิ้มที่ชั่วร้าย เจ้าเป็นคนฆ่าเหมย อีแลงแก่และคนอื่นๆใช่หรือไม่ เซียววาจดจำได้ในทันทีว่าอีกฝ่ายคือชินหลาน ชินหลานแปลกใจเล็กน้อยไม่ได้ยินแบบนั้น เขาหัวเราะออกมาแล้วพูด ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่ใช่ชินซิล เจ้ามันก็แค่คนโง่ที่ถูกหลอกโดยชินซิล ยังไงก็ตาม มันไม่สำคัญว่าเจ้าจะเป็นใคร ในเมื่ออีกเดี๋ยวเจ้าก็ต้องตาย เจ้าเป็นคนฆ่าอาเหมย อีแลงแก่แล้วคนอื่นๆสินะ เซียววาถามอีกครั้งอย่างไร้ความรู้สึก ข้าฆ่าพวกเขาแล้วจะทำไม พวกเขาเป็นแค่ทาสรับใช้ที่ไร้ประโยชน์ ชินหลานมองไปที่เซียววาอย่างดูถูก ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ต้องชดใช้ด้วยชีวิต เซียววาเกลี้ยวโกรธเปลวเพลิงสีขาวบนร่างกายของเขาลุกโชน เขายื่นมือออกไปเพื่อที่จะคว้าคอของชินหลาน กาลเวลาถูกเร่งให้เร็วขึ้นมิติของอวกาศถูกหดให้สั้นลงร่างกายของชินหลานถูกดึงเข้าไปหามือของเซียววา พลังกาลเวลาและอวกาศของร่างกายศักดิ์สิทธิ์อาจจะใช้ได้ผลกับคนอื่น แต่มันไม่ได้ผลกับข้า ชินหลานพูดขณะที่มองไปที่คู่ต่อสู้อย่างดูถูกเขาเมินเฉยต่อการไหลของเวลา เขายกหัวหลบมือของเสี่ยววานและชกสวนกลับไปใส่ท้องของอีกฝ่าย เซียววาชกมืออีกข้างออกไปปะทะกับหมัดของชินหลาน ทันใดนั้นคลื่นกระแทกสีฟ้าและสีขาวก็ระเบิดออกจากจุดศูนย์กลางของการปะทะ และส่งพวกเขาทั้งคู่กระเด็นถอยหลังออกไป ไม่เลวนี่ ข้าอยากรู้จริงๆว่าฉินซิวสอนอะไรให้กับเจ้า ชินหลานพูดอย่างเย็นชา เขาเปลี่ยนเป็นแสงสีฟ้าขณะที่วิ่งเข้าไปหาเซียววา เซียววาต่อสู้กับชินหลานโดยไม่เสียเปรียบ พลังสีฟ้าและขาวนั้นปะทะกันซ้ำไปซ้ำมาตรงหน้าจิโนฮอล สิ่งมีชีวิตในจักรวาลที่อยู่ต่ำกว่าระดับเทพเจ้ามองไม่เห็นการเคลื่อนไหวของพวกเขา พวกเขาเห็นเพียงแค่แสงสองสีที่พุ่งเข้ามาชนกัน จักรพรรดิมนุษย์มองดูการต่อสู้ด้วยความสนใจ น่าสนใจจริงๆ ดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งคู่ต่างก็สืบทอดมาจากชินซิว แต่ถึงอย่างนั้นพลังของพวกเขาก็แตกต่างกันมาก ร่างกายของชินหลานเป็นการรวมยีนเลือดเซเคตกับยีนเทพสปิริต ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งน่าตลกยิ่งกว่า เขามีพลังของร่างกายศักดิ์สิทธิ์แต่เขาไม่มีเลือดสีฟ้า นั่นเป็นอะไรที่แปลกมากๆ เขาจะทำลายจีโนฮอลได้ไหม ผู้หญิงชุดแดงที่กำลังถือร่มอยู่ถาม ข้าคิดว่าไม่ พลังของพวกเขาใกล้เคียงกับชินซิลในอดีตมากๆ ถ้ามันเป็นบางสิ่งที่แม้แต่ชินซิลยังทำไม่ได้ พวกเขาจะทำสำเร็จได้ยังไง จักรพรรดิมนุษย์พูด มันใกล้จะถึงเวลาที่หานจิงจือได้ทำนายเอาไว้แล้ว ผู้หญิงชุดแดงพูดอย่างเย็นชา ถ้าเขาทำลายจีโนฮอลไม่ได้ นั่นก็หมายความว่าหานจิงจือหลอกพวกเรา ข้าจะรีบไปจับตัวเขา ไม่มีความจำเป็นต้องรีบร้อน รอดูไปก่อนว่าจะเกิดอะไรขึ้น จักรพรรดิมนุษย์พูดขณะที่มองดูการต่อสู้ของเซียววาและชินหลาน พลังกาลเวลาและอวกาศของเซียววานั้นดูเหมือนจะใช้ไม่ได้ผลกับชินหลาน แต่ในขณะเดียวกันพลังของชินหลานเองก็ทำอะไรร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของเซียววาไม่ได้เช่นกัน การต่อสู้อย่างดุเดือดของพวกเขาทำให้กาลเวลาและอวกาศยุ่งเหยิง แต่มันไม่มีฝ่ายไหนที่เป็นฝ่ายได้เปรียบ ถ้าเจ้าอยากจะตายมากขนาดนี้ ข้าจะทำให้เจ้าสมหวังเอง ชินหลานถอยออกไประยะหนึ่งก่อนที่เปลวเพลิงสีฟ้าจะลุกโชนอย่างรุนแรงยิ่งขึ้น ดวงตาของเขาดูเหมือนกับดวงอาทิตย์สีฟ้า มือของเขากางออกราวกับว่าเขาถือท้องฟ้าไว้ เขาคำรามขึ้นไปสู่ท้องฟ้า ด้วยการคำรามนั้นเปลวเพลิงสีฟ้าบนร่างกายของชินหลานก็ปะทุขึ้นเหมือนกับภูเขาไฟ แม้แต่ชุดเกราะบนร่างกายของเขาก็เริ่มจะละลาย มันเผยให้เห็นร่างกายที่ทุกอย่างเป็นสีฟ้าใสเหมือนกับคริสตัล มีเพียงแค่กระดูกสันหลังของเขาที่เป็นสีน้ำเงินเข้ม มันเหมือนกับสันหลังมังกร มันกำลังปลดปล่อยพลังที่น่ากลัวไปทั่วร่างกายของเขา มันทำให้พลังภายในร่างกายของชินหลานเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ชินหลานใช้มือฉีกเข้าไปในอกของตนเองและดึงเอากระดูกสันหลังออกมา เขาถือเอาไว้ในมือเหมือนกับมีดดาบ ชินซิวหลงตัวเองมากเกินไป เขาคิดว่าข้าเป็นความล้มเหลว เขาคงจะไม่เคยคาดฝันว่าข้าจะรวมยีนเลือดเซเคตเข้ากับยีนเทพสปิริตเพื่อสร้างสันหลังศักดิ์สิทธิ์นี้ขึ้นมา มันคือยีนที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล ข้าควรจะได้เป็นผู้นำเซเคตตัวจริง ชินหลานมองไปที่สันหลังศักดิ์สิทธิ์ด้วยความภาคภูมิใจก่อนที่จะพูดด้วยรอยยิ้มว่า เจ้ากำลังสวมใส่ชุดเกราะของชินซิว ดังนั้นเจ้าต้องเป็นทายาทเขา วันนี้ข้าจะฆ่าเจ้า ข้าจะบดขยี้สิ่งที่ชินซิวฝากความหวังเอาไว้ แบบนั้นเขาจะไม่มีวันสงบสุขภายในนรก เขาจะต้องเสียใจกับสิ่งที่เขาทำกับข้า หลังจากนั้นชินหลานก็ยกสันหลังศักดิ์สิทธิ์ในมือขึ้น มันเป็นสันหลังสีฟ้าเข้มที่ประหลาด เปลวเพลิงสีฟ้าลุกโชนออกมา มันเหมือนกับว่าทั้งจักรวาลกำลังสั่นสะเทือนเพราะสันหลังศักดิ์สิทธิ์นั่น ไม่สำคัญว่าชินหลานจะแข็งแกร่งขนาดไหน เขาถูกทอดทิ้งโดยโลกใบนี้ ไม่สำคัญว่าเขาจะพยายามมากสักแค่ไหน เขาก็ไม่ได้รับการยอมรับจากโลกใบนี้ ส่วนข้าต่างออกไป ข้าไม่ได้มีแค่พลังของเขา ข้ามียีนของเทพสบริตมันทำให้ข้าเป็นราชาของจักรวาลนี้ ทั้งจักรวาลจะต้องรับใช้ข้า มันเหมือนกับว่าโลกใบนี้ตอบสนองต่อชินหลาน พลังประหลาดนับไม่ถ้วนทั่วทั้งจักรวาลหลั่งไหลเข้าไปใส่สันหลังศักดิ์สิทธิ์ มันทำให้พลังของชินหลานและสันหลังศักดิ์สิทธิ์เพิ่มขึ้นสูงจนถึงระดับที่ยากจะหยั่งถึงได้ พลังของเซียววาถือว่าเป็นอะไรที่น่าตกใจมากๆ แต่เมื่อเทียบกับพลังของชินหลานในตอนนี้ เขาดูด้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัด มันเหมือนกับว่าคนธรรมดากับยักษ์ที่แตกต่างกันราวกับฟ้ากับเหว สีหน้าของเซียววายังคงสงบนิ่ง แทนที่จะถอยออกไปเปลวเพลิงสีขาวและดำบนร่างกายของเขากลับลุกโชนอย่างรุนแรงยิ่งกว่าเดิม มันพยายามต่อสู้กับพลังที่น่ากลัวของอีกฝ่าย ไปลงนรกซะเถอะ ในที่สุดสันหลังในมือของชินหลานก็เริ่มเคลื่อนไหว มันเหมือนกับดาบที่แทงไปสู่หัวใจของเสี่ยววา เสี่ยววาต้องการจะยกมือขึ้นมาป้องกันการโจมตีนั้น แต่ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าร่างกายถูกล็อกเอาไว้โดยจักรวาลเขาไม่สามารถขยับได้ ทุกอย่างเกิดขึ้นในชั่วพริบตา มันไม่มีเวลาให้เสี่ยววาตอบสนองได้ทัน สันหลังประหลาดนั้นแทงเข้าไปที่อกของเขาแม้แต่ชุดเกราะของผู้นำเซเคตก็ต้านทานพลังของสันหลังศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ สันหลังแทงทะลุผ่านมันเข้าไป อะไรที่ควรจะมาในที่สุดก็มาถึง ในสิ่งก่อสร้างเก่าๆบนภูเขาลูกหนึ่ง หมอดูแก่ปิดตาและถอนหายใจออกมา ในที่สุดมันก็เริ่มแล้ว เฒ่าแมวที่อยู่ตรงหน้าปราสาทศักดิ์สิทธิ์ดูตื่นเต้นอย่างมาก ใบหน้าของชินหลานในตอนนี้ดูเหมือนกับคนบ้า เขาหัวเราะออกมาและแทงสันหลังศักดิ์สิทธิ์เข้าไปในอกของเสี่ยววา แล้วจะยังไง ถึงแม้มันจะเป็นชุดเกราะของชินซิวแล้วยังไง ถึงแม้เจ้าจะถูกเลือกโดยชินซิว เจ้าก็ไม่ได้ดีเท่าข้า ข้าเป็นเพียงคนเดียวที่เหนือกว่าชินซิว หลังจากนั้นความบ้าคลั่งของชินหลานก็ถูกหยุดไปกลางคัน วินาทีต่อมาสีหน้าที่เหมือนกับคนบ้าของเขาก็เปลี่ยนไปเป็นสีหน้าซีดๆเผือดด้วยความตกใจ ชินหลานหวาดกลัวจนส่งเสียงร้องออกมา ดูเหมือนว่าเขาต้องการจะปล่อยสันหลังศักดิ์สิทธิ์ออกไปจากมือ มันเหมือนกับว่าเขาถูกไฟฟ้าช็อตเขาไม่สามารถปล่อยมือจากมันได้ พลังของชินหลานถูกดูดเข้าไปในสันหลังศักดิ์สิทธิ์ ขณะเดียวกันสันหลังศักดิ์สิทธิ์ที่ปักอยู่บนอกของเสี่ยววาก็ดูเหมือนจะละลาย มันกลายเป็นของเหลวสีฟ้าที่ไหลเข้าไปในร่างกายของเสี่ยววา ไม่ เป็นไปไม่ได้ใบหน้าของชินหลานบิดเบี้ยวเขาทั้งรู้สึกสิ้นหวังหวาดกลัวเกรี้ยวโกรธและเกลียดชังแต่ไม่สำคัญว่าเขาจะคิดยังไงเขาก็ปล่อยมือออกจากสันหลังศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้พลังชีวิตของเขายังคงถูกดูดเอาไปอย่างไม่หยุดเขาดูแก่ขึ้นอย่างรวดเร็วใบหน้าที่เคยดูหนุ่มและหล่อเหลาเปลี่ยนเป็นใบหน้าของชายวัยกลางคนแม้แต่เส้นผมของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีขาวสีหน้าของพระเจ้าชั่วพริบตาเปลี่ยนไปเพอพยายามจะรวบรวมพลังกาลเวลาเพื่อโจมตีใส่เสี่ยววาแต่ไม่ว่าจะผ่านไปนานสักแค่ไหนพลังกาลเวลาของเธอก็ไม่สามารถเข้าไปใกล้เสี่ยววาได้มันเหมือนกับว่าพลังของเธอตกลงไปในมิติของอวกาศที่ไร้ที่สิ้นสุดทุกสิ่งมีชีวิตในจักรวาลมองดูฉินหลานแก่ตัวลงไปเรื่อยๆชายที่ครั้งนึงดูเหมือนกับคนที่ไร้เทียมทานกลายเป็นคนแก่ผมขาวที่ใกล้จะสิ้นหวังพลังชีวิตของเขาอ่อนแอมากๆมันเหมือนกับว่าเขาแทบจะไม่เหลือพลังชีวิตเอาอยู่แล้วปังในที่สุดชินหลานก็ปล่อยมือออกจากสันหลังศักดิ์สิทธิ์เขาล้มลงไปบนพื้นในตอนนี้เขาแก่ชราจนลุกกลับขึ้นมาไม่ได้สันหลังศักดิ์สิทธิ์ละลายอย่างสมบูรณ์และกลายเป็นของเหลวภายในร่างกายของเสี่ยววาชุดเกราะบริเวณที่ถูกแทงจนทะลุนั้นฟื้นตัวอย่างรวดเร็วในตอนนี้นอกจากแสงสีขาวและสีดำภายในตัวเสี่ยววายังคงมีพลังสีฟ้าไหลอยู่มันรวมเข้ากับร่างกายของเขาอย่างรวดเร็วนอกจากนั้นชุดเกราะเองก็ดูเหมือนกับว่าถูกย้อมด้วยสีฟ้าชุดเกราะที่เคยเป็นสีขาวบริสุทธิ์เริ่มจะมีลวดลายสีฟ้าปรากฏขึ้นมาให้เห็นถูมมีปีกคู่สีฟ้ากางออกมาจากด้านหลังของเขาพวกมันยื่นออกไปสู่ความว่างเปล่าราวกับว่ามันเชื่อมต่อกับจักรวาลตอนนี้ดวงตาของเสี่ยววาเปลี่ยนเป็นสีฟ้าก่อนหน้านี้มันดูเต็มไปด้วยความอาฆาตแต่ตอนนี้พวกมันดูสงบนิ่งรอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาเจ้าเจ้าคือเจ้าคือเมื่อชินหลานที่กำลังจะตายเห็นใบหน้าของเสี่ยววาร่างกายของเขาก็เริ่มสั่นรัวมันเหมือนกับว่าเขาเห็นบางสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ภารกิจของเจ้าสิ้นสุดเพียงแค่นี้เจ้าทำได้ดีมากเสี่ยววามองไปที่ชินหลานด้วยความเมตตามันฟังดูเหมือนกับการที่ผู้อาวุโสเอ่ยชมคนรุ่นเยาว์เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ยังไงนั่นเป็นไปไม่ได้ชินหลานดูเหมือนจะเข้าใจบางสิ่งอารมณ์ความรู้สึกทั้งหมดภายในตัวของเขาผลักดันให้เขาเป็นบ้าเขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะพยุงร่างกายที่แก่ชราของตนเองขึ้นมาเขาต้องการจะกระโดดเข้าจู่โจมเสี่ยววาแต่เขากลับล้มลงบนพื้นหลังจากที่เดินไปได้เพียงแค่สองก้าวเขามองไปที่เสี่ยววาอย่างเกรี้ยวโกรธแต่ในขณะเดียวกันใบหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยความสิ้นหวังเขาพยายามจะเอื้อมมือไปจับเท้าของเสี่ยววาแต่เขาสิ้นใจไปซะก่อนดวงตาของเขายังคงเบิกกว้างและไม่สามารถปิดลงได้เด็กน้อยที่น่าสงสาร เจ้าไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้เซลวาถอนหายใจแต่เขาไม่ได้เหลียวไปมองชินหลานอีกเขามองไปยังจีโนฮอลที่อยู่ตรงหน้าของเขาภายในปราสาทพยุหโลหิตจักรพรรดิมนุษย์ลุกขึ้นมาจากบัลลังก์สีหน้าของเขาดูแปลกๆขณะที่เขาพูดขึ้นว่า ชินซิวยังไม่ตายจริงๆด้วยชินหลานเป็นคนที่น่าสงสารเขาคิดว่าตนเองหลุดพ้นจากการควบคุมของชินซิวเขาไม่รู้ตัวเลยว่าสิ่งที่เขาทำคือสิ่งที่ชินซิวต้องการถ้าเขาไม่ได้เข้าไปในจีโนฮอลและรวมตนเองเข้ากับยีนเทพสปิริตเพื่อสร้างสันหลังศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา ชินซิวก็คงจะวิวัฒนาการไม่สำเร็จ ตอนนี้เขาไม่ได้ถูกปฏิเสธโดยกฎของจักรวาลอีกแล้ว ใครจะคิดว่าคนทรยศของเซเคจะเป็นกุญแจในการเกิดใหม่ของชินซิว ชินซิวใช้ร่างกายนั้นเพื่อเกิดขึ้นมาใหม่ ตอนนี้เขามีร่างกายที่แข็งแกร่งและไม่ถูกปฏิเสธโดยจักรวาล เขาเป็นเหมือนกับเหล่าเทพสปิริต เขามีพลังของจักรวาล ดีมากชินซิว เป็นแผนการที่ดีมากๆ พระเจ้า ข้าชินซิวกลับมาแล้ว
เขายิ้มขณะที่เดินออกไปหาจีโนฮอล พระเจ้าชั่วพริบตาต้องการจะโจมตี แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้นมาจากด้านหลัง มันตามมาด้วยการเปิดประตูของจีโนฮอล มีมือข้างหนึ่งยื่นมาจับไหล่ของเธอไว้ ซึ่งทำให้เธอไม่สามารถพุ่งออกไปจู่โจมได้ พระเจ้า พระเจ้าชั่วพริบตาหันกลับไปและเห็นร่างกายที่สัมผัสไหล่ของเธอ เธอรีบโค้งคำนับในทันที
เจ้ากลับไปที่วิหารของตัวเองก่อน
พระเจ้าตบไหล่ของพระเจ้าชั่วพริบตาด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น พระเจ้าชั่วพริบตาโค้งคำนับอีกครั้งและรีบกลับไปที่วิหารพระเจ้าชั่วพริบตา ทั้งจักรวาลเห็นว่าร่างกายที่ออกมาจากจีโนฮอลนั้นเป็นร่างกายของหญิงสาวที่ดูไร้ซึ่งออร่าของความแข็งแกร่ง แต่ไม่รู้ว่าทำไมพระเจ้าชั่วพริบตานั้นดูจะเคารพเขาอย่างมาก ในตอนที่ไผ่เดียวดายเห็นใบหน้าของหญิงสาวคนนั้นเขาก็รู้สึกตกใจและตะโกนขึ้นมาว่า
หวานเอ๋อ
จบแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ